สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงค่ะพี่น้องค่ะนะคะก็คิดว่าพี่น้องหลายท่านน่าจะหยุดแล้วนะคะน่าส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กันนะคะขอให้พี่น้องมีความสุขส่งท้ายปีนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะพี่น้องคะทัก ไอ ดี ไลน์ เนาะพี่น้องคะแล้วก็ใครต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะพี่น้องคะเรียนจบนะเป็นหมอดูได้เลยโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดนะคะธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องคะสนใจทัก ไอ ดี ไลน์ ถามรายละเอียดเรื่องของหลักสูตรได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำงาน นะคะเราก็จะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะนะด้วยความห่วงใยนะคะจากคุณป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นโอ้ยรวยนะคะรวยส่งท้ายปีจริงๆคือพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องของการเงินนะคะเรื่องของทรัพย์สินนะคะมั่นคงนะคะแน่นอนชัดเจนนะคะพี่น้องคะเรื่องเงินเต็มๆแล้วก็เดินทางเดินทางพักผ่อนเดินทางยังคงประสานงานทำงานอยู่นะคะบางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศได้ด้วยนะถ้าขึ้นชาริออตสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเทพแห่งเวทมนต์ขึ้นสิ่งที่คุณคิดการวางแผนลงมือทำประสบความสำเร็จเรื่องเงินดีจริงๆนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันอาทิตย์ดวงเปิดสุดนะคะพี่น้องนะรับคำทำนายนี้ไปด้วยเพราะว่าไพ่ดีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะดีส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่จริงๆสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนยังคงติดดาบติดกับอึดอัดกดดันตัวเองอยู่นะคะในเรื่องหลายๆเรื่องที่ให้พี่น้องวันจันทร์นะคะเคลียร์นะคะส่งท้ายปีเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินนั้นอย่าได้กังวลค่ะนะคะสามารถเคลียร์เงินนะคะมีเงินเข้ามีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอนแล้วก็สามารถจัดการเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะมีทั้งราชินีเหรียญราชาเหรียญนะคะใครที่อึดอัดนะคะในเรื่องของการเงินนะคะกดดันในเรื่องของการเงินอยู่พี่น้องวันจันทร์ก็จะได้กังวลนะคะพี่น้องขานะเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีและก็เคลียร์ได้อย่างสวยงามนะคะมีเงินหมุนเข้ามาแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสองสี่นะคะแล้วก็ห้าสอง สองสี่ ห้าสองค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะจักรพรรดิขึ้นค่ะพี่น้องค่ะสามารถควบคุมเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีกิจการการงานบริวารนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเตือนกันนะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าอารมณ์ร้อนเหมือนกับเด็กๆนะคะแล้วก็หลายท่านก็น่าที่จะเดินทางนะคะพี่น้องขานะเดินทาง นะ เดินทางกลับบ้านกลับช่องนะคะเยี่ยมคนรักนะในประมาณนี้ได้ด้วยนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารบางท่านก็ยังคงทำงานแทนผู้อื่นอยู่นะเนื่องจากว่ามีคนนะคะบริวารเนี่ยบางส่วน นะคะชิงที่จะนะคะกลับบ้านก่อนหรือพักผ่อนกันก่อนนะทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องวันอังคารนะคะทำอยู่นะนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะคะรับแล้วก็ทำให้เสร็จเราก็จะได้พักผ่อนยาวๆนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หนึ่งนะคะแล้วก็แปดห้า สี่หนึ่ง แปดห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะคะอย่างอบอุ่นนะคะพี่น้องขานะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ไหลมาเทมานะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะแต่ในขณะเดียวกัน สิ้นปีก็จะต้องเคลียร์เงินใช้เงินเหมือนกันนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ระวังเรื่องของการที่จะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารนะคะพี่น้องขาเนาะระมัดระวังเป็นอย่างดีและก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะในบ้านในช่องเนาะด้วยนะสองเรื่องนะคะพี่น้องขานะไพ่โชว์ดีและโชว์ที่จะต้องระมัดระวังด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคนในครอบครัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกสามนะคะแล้วก็ห้าหนึ่ง หกสาม ห้าหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนนั้น เจ็ดไม้เท้านะคะยังคงทำงานเคลียร์งานเคลียร์ให้เสร็จค่ะเสร็จแล้วในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้ออกเดินทางกันนะบางท่านก็ยังคงเปิดกิจการอยู่ออเดอร์ยังนะคะยังรัวๆอยู่นะโชคดีนะคะในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีครอบครัวอบอุ่นนะคะพี่น้องคะได้หยุดพักผ่อนกับครอบครัวนี่คือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถือว่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับ บริวารครอบครัวหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดสามนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้นไพ่พระนะคะนี่นะทำบุญให้ทานนะคะพี่น้องคะเออปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะนี่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวอยู่อย่าฉลองกันเกินนะคะพี่น้องขาเนาะจะทำให้เรากำเริบได้นะคะพี่น้องขาเนาะนี่แล้วก็หลายท่านก็น่าที่จะเดินทางเหมือนกันเดินทางด้วยทำงานด้วยนะคะเดินทางกลับบ้านกลับช่องนะคะฉลองปีใหม่กันหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องขาระมัดระวังนะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะความดันไขมันและก็โรคหัวใจนะคะพี่น้องใครที่เป็นอยู่กำเริบได้นะส่วนใครคิดที่จะลงทุนลงหุ้นกับใครนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ ระมัดระวังหรือเลื่อนไปก่อนนะคะเลื่อนไปปีใหม่นั่นแหละค่ะนะคะเพราะว่าสามดาบไม่โอเคนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันนะคะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับภาณะของเรา ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าสาม สี่สี่ห้าสามสี่สี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะมีความเบื่อเซ็งเซ็งเรื่องเดิมๆนะคะหรือไม่ได้ดั่งใจนะคะ <laughs> เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ก็ยังคงที่จะอบอุ่นหรือมีบริวารนะคะคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์อยู่การเงินดีนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปอย่างนี้อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเพิ่มได้โบนัสนะคะหลายท่านก็ยังคงทำงานอาจจะไม่ได้หยุดนะเออพี่น้องวันศุกร์อาจจะไม่ได้หยุดนะเพราะว่าภาระงานต่อเนื่องไม่เป็นไรค่ะหยุดหลังปีใหม่เลยค่ะพี่น้องค่ะนะเคลียร์งานให้เสร็จภาระงานให้เสร็จนะคะพี่น้องค่ะเราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันยาวๆเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่แปดหนึ่งศูนย์ สี่แปดหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์เล็งเงินอยู่คาดหวังที่จะได้ยอดเงินก็มีเงินเข้าค่ะสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินเรื่องบริวารเรื่องงานได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะโดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะแจ่มมากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาแต่บางท่านก็ยังอึดอัดกดดันตัวเองไม่ได้ดังใจนะคะหรือยังคงที่จะกังวล นะคะในบางเรื่องหรือหาความทุกข์ใส่ตนเองสำหรับแปดดาบนะคะให้โชคดีนะคะแต่เราอย่าได้กังวลนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่ยังแกะไม่ได้นะเราก็ค่อยๆแกะไปค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเดี๋ยวก็แกะได้นะคะส่วนที่จะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพนะปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดแปดนะคะแล้วก็ห้าแปด เจ็ดแปดห้าแปดค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่เลยค่ะสวัสดีค่ะ